มหาสังฆทานสี่หมื่นกว่าวัดบุญสองชั้น double big บุญ ชั้นที่หนึ่งได้ถวายสังฆทานแด่เนื้อนาบุญคือพระสงฆ์เจ้าอาวาสที่ท่านสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอยู่ทั่วประเทศ ชั้นที่สองข้อนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมเองครับ ปัจจุบันก็จะเห็นว่าที่วัดมีงานเผยแผ่ขยายวิชาธรรมกายไปตามศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งและต่างประเทศอีกมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าวิชาธรรมกายเป็นวิชาที่สามารถยืนยันการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างแท้จริงดังพุทธพจน์ว่าธรรมกายโยอิติปิคำว่าธรรมกายคือชื่อของเราตถาคต ก็แน่นอนว่าถ้าเราถวายมหาสังฆทานครั้งนี้ก็จะมีปัจจัยส่วนหนึ่งไปถึงศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกเพื่อใช้ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปด้วยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบุญที่ได้ทำตรงกับแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาครับ